สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคาดเดามังงะตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นไป อี พี สอง ซึ่งเมื่อตอนก่อนหน้านี้ได้พูดถึงพลังของทาเคมิจิ ที่จะสามารถเอาชนะไมกี้ได้ ส่วนหนึ่งก็คือพลังการชักจูงคนเก่งๆมาร่วมสู้กับเขา และตอนนี้คนเก่งๆก็เหมือนจะไปอยู่กับไมกี้แทบจะทั้งหมด แต่ถ้าพูดถึงฝั่งของทาเคมิจินี้ คนที่มีฝีมือดีก็มีทั้งเซนจู มิซึยะ ที่พอจะต่อกรกับตัวหลักหลายๆคนของแก๊งคันโตมันจิไคได้ ส่วนคนที่หวังว่าฮาเนมิยะคาสึโทระจะมาช่วยนั้น เอาจริงๆผมก็อยากให้มาช่วยเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อปี สองพันห้า คาสึโทระต้องโทษติดคุก สิบ ปี หลังจากที่ฆ่าบาจิตาย เขายอมรับผิดและสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำ แต่ศึกโตเกียวมันจิไครุ่นสองปะทะคันโตมันจิไค เกิดขึ้นปี สองพันแปด คาสึโทระมาไม่ทันแน่นอน เพราะจำคุกไปแค่ สาม ปี เหลือโทษจำคุกอีก เจ็ด ปี ความเป็นไปได้ที่คาสึโทระจะมาช่วยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามาได้ก็ถือว่าโดนลดโทษตั้ง เจ็ด ปี แบบนี้ก็ได้เหรอ ส่วนชิบะไทจูเป็นคนหนึ่งที่แฟนๆหวังไว้ว่าจะให้มาร่วมทีมทาเคมิจิ เพราะเขาเองก็เคยโดนเมกี้เตะก้านคอมาแล้วนะครับ น่าจะอยากมาเอาคืนเมกี้ไม่น้อยกว่าคนอื่นๆ แถมยังเป็นอดีตหัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนเหมือนกับทาเคมิจิ และมิตรภาพของไทจูกับทาเคมิจิใช่ว่าจะไม่ถูกกันเลยทีเดียว บางทีทาเคมิจิอาจจะร้องขอความช่วยเหลือไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้น และไทจูอาจจะกำลังตัดสินใจ พร้อมรวบรวมกองกำลังมาสมทบภายใต้แบล็กดราก้อนที่ขึ้นตรงกับโตมันรุ่นสอง อาจจะมาสมทบตอนที่ทั้งสองแก๊งสู้กันไปแล้ว ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลที่ผมได้มา ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวกับไทจูหรือเปล่านะครับ ภาพนี้มาจาก ทวิตเตอร์ โตมัน Official เป็นรูปฮักไคกับเซนจู และมีข้อความตลกๆว่า ดูเหมือนว่าจะมีสมาชิกคนหนึ่งที่ไม่ชอบฉัน เซนจูกล่าว แต่ทาเคมิจิก็บอกว่าฮักไคอะเหรอ จริงๆแล้วเขาแข็งทื่อเมื่อเขาได้คุยกับผู้หญิงต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ผมมองไปไกลกว่านั้นนะครับ อาจจะไม่ใช่ข้อความตลกๆอย่างเดียว อาไคอาจจะมีนิสัยตัวแข็งทื่อเมื่อคุยกับผู้หญิงจริง แต่ถ้าภาพนี้จะสื่อว่าเขากำลังตกใจจากสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ล่ะ เขาอาจจะกำลังมองชิบะไทจูที่ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งชิบะไทจูก็คือพี่ชายของเขานั่นเอง ไทจูอาจจะมาช่วยฮักไคต่อสู้ในศึกครั้งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมคิดเองนะครับ ขอให้ไทจูมาทีเหอะ คงช่วยทาเคมิจิได้ไม่น้อย แต่ไม่ใช่ว่าจะมาช่วยไมกี้อีกแรงนะครับ อันนี้ฮาเลย ไมกี้จะโหดอย่างไม่มีใครเทียบได้เลย ซึ่งหลังจากที่ฮันมะตอนแรกหวังว่าจะมาช่วยทาเคมิจิ แต่เขากลับไปช่วยไมกี้เฉยเลย อันนี้ผมยังไม่ฟันธงว่าไทจูจะมาช่วยทาเคมิจิหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่ไทจูจะมาช่วย และอาจจะมาพร้อมกับอาคาชิทาเคโอมิก็เป็นได้นะครับ ส่วนคนที่ผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะแปรพักจากคันโตมันจิมาเป็นโตมันสอง ผมคิดว่ามีสามคนนะครับ คนแรกโคโคโนอิฮาจิเมะ คนนี้มีความผูกพันกับอินุปี้อย่างมาก เขาอาจจะต้องใช้เวลาปรับความเข้าใจกับอินุปี้สักหมัดสองหมัด สุดท้ายแล้วเปลี่ยนใจมาร่วมสู้กับทาเคมิจิพร้อมกับอินุปี้นะครับ อีกสองคนคือวากะและเบนเค ทั้งสองคนนี้เคยเป็นอดีตของบรามัน เหตุผลที่เข้าร่วมแก๊งคันโตมันจิยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ อาจจะเป็นแผนการของอาคาชิทาเคโอมิอีกเช่นกัน ให้หันมาต่อสู้กับคันโตมันจิหลังจากที่ทาเคโอมิปรากฏตัว เพื่อที่จะช่วยเหลือทาเคมิจิ และนี่ก็เป็นการคาดเดาตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นไป เพื่อนๆคิดว่ายังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เราจะได้ติดตามและอัปเดตเรื่องราวไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อน รอให้ตอนที่ สองร้อยสี่สิบห้า ออกมาในไม่กี่วันนี้ เราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ